วันนี้เราจะมา unbox เครื่องเสียงกันนะครับ ก็ไม่รู้สมัยนี้ยังมีใครใช้อยู่หรือเปล่านะครับ เป็น Pioneer DEH S 5250 Bluetooth เป็น front ขนาด 1 DIN นะครับ ก็อันนี้ซื้อมาเปลี่ยนให้รถแจ๊สของคุณพ่อนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ดูเบื้องต้นคร่าวๆก่อน ในกล่องนะครับ หน้ากล่องก็ เป็นฟังก์ชันที่รองรับนะครับ Bluetooth Made for iPhone Work with Android รองรับไฟ FLAC นะครับ แล้วก็มีอะไรรองคาราโอเกะได้เนาะ รองรับการชาร์จปล่อยไฟ 1.5 แอมป์ซึ่งจริงๆ สมัยนี้ก็น้อยไปนิดนะครับ PL 2 ชุด แล้วก็ Equalizer 13 band นะครับ ด้านหลังก็พวก ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ไม่มีอะไร อันนี้เป็นวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ ดูซิ ผู้ผลิตอ๋อผลิตที่ อยุธยานะครับ ผลิตในไทย ผลิต 27 มิถุนายน 2567 เนาะก็ โอเคนะครับ มาแกะกล่องกันเลย อุ้ย อ่ะอันแรกอันนี้ใบเสร็จรับเงิน นะครับ ซื้อจากร้านของถม2นะครับ 3,600 บาท อันนี้ เท่าที่หามาได้ก็ถูกที่สุดแล้วนะครับ ถูกกว่าแอปส้มนะครับ รีโมทคอนโทรล นะครับ สมัยนี้ก็เอาเข้าจริงก็ ติดกี่ตัวกี่ตัวก็มีแต่ไม่เคยใช้เลย ครับ ชุดสายไฟ เดี๋ยววางไว้นี้ก่อน อันนี้ไมโครโฟนสำหรับ small talk นะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดติดตั้ง นะครับ กล่องสำหรับเก็บหน้ากาก นะครับ ตัวหน้าปัดวิทยุ กันขโมย ครับซึ่งก็ <coughs> สมัยนี้ไม่น่ามีใครขโมยแล้วล่ะ ครับ ปึ๊บ ขอญาตวางข้างล่างก่อน อันนี้จะเป็นพวกคู่มือวิธีการใส่แบตของรีโมทนะครับ คู่มือการใช้งาน นะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เว็บพระเอกของเราติดอะไรวะ อุ้ย มาเร็วอุ้ยกับหัว อันนี้พระเอกของเรา Pioneer ครับก็หน้าตาดูดี นะครับเป็นเครื่องเล่น CD นะครับ1แผ่นแล้วก็ขนาด1ดินนะครับนี่คือขนาด1ดิน ก็ ข้างหลังก็จะเป็น Pre out 2ชุดนะครับ ชุดแรกสำหรับ front นะครับสัญญาณไปคู่หน้า ข้างหลังชุด2เนี่ยก็สำหรับคู่หลังลำโพงคู่หลังหรือ ซับวูเฟอร์นะครับ ก็นอกนั้นไม่มีอะไรนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งในรถกันนะครับ เราวาร์ปกันมาอยู่ในรถนะครับรถแจ๊สเน่าๆนะครับรถแจ๊สเน่าๆแจ๊สของคุณพ่อรถปี 08 นะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมภายในกันก่อนดูเลขไมล์ 333,115 กิโล นะครับเมื่อกี้วิ่งมาจากแถวลาดกระบังมาสำโรง 20.3 กิโลเมตรต่อลิตรเชียวนา เห็นเน่าๆอย่างนี้วิ่งใช้ได้นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยว เช้านี้แวะมาทำธุระแถวสำโรงก่อน นะครับจังหวะว่างๆเดี๋ยวพา ดูภายในกันก่อนนะครับก็ front เป็น Clarion HXD2 นะครับถอดมาจากเจ้า Pulsar คันเก่าผมนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องมือสองสภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ นะครับใช้ได้สักพักก็เริ่มไม่อ่านแผ่นนะครับเดี๋ยวก็ถอดแล้วส่งซ่อมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา Pioneer ใส่เข้ามาแทนนะครับ ส่วนลำโพงนะครับ ลำโพงก็ Morel Hybrid Ultimo นะครับ เจ้านี่มาจาก City นะครับเป็นประเภทรถยำยำ นะครับ Morel Hybrid Ultimo นะครับก็ City ไม่ได้ใช้ละ City ได้ Micro Precision ไป นะครับ อ่ะมาดูแอมต่อ นะครับแอม ตัว Rockford นะครับเป็น Rockford 1000 วัตต์ class D ถ้าจะไม่ผิดอันนี้ใส่ตั้งแต่ออกรถเลยของคุณพ่อ นะครับส่วนตัวขวามือเป็น Zapco ST2B SQ นะครับก็แทนตัวเก่า Mu Dimension ที่ชำรุดไปนะครับ ก็หลักๆมีเท่านี้แล้วก็จะมี sub เป็น DLS RW10 นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ
ติดตั้งมาเรียบร้อยครับจากร้าน Mock Up ลาดพร้าว 16 เจ้าเก่านะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายตอนติดตั้งมาด้วยกำลังยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลยนะครับ อันนี้มาถ่ายตอนติดตั้งเสร็จละ ซุ้มเสียงยังคงความเป็น Pioneer นะครับ กลางชัด แหลมใสนะครับ ออกแนวสดแนวพุ่ง ใครเคยผ่าน Pioneer มา เชื่อว่าหลับตามานั่งฟังบอกได้ว่านี่คือ Pioneer ปลายแหลมก็จะมีความแข็งเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นบุคลิกของ front ยี่ห้อนี้แหละนะครับ อยู่นิดนึง ก็ไม่ได้ว่าผิดไม่ได้ว่าแย่นะครับ โดยรวมภาพรวมกับ front ราคา 3,600 บาทเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มนะครับคู่เปรียบเขาก็จะมี JVC T952 ที่สเปคเหมือนจะเหนือกว่าได้ DAC Burr Brown ได้ Pre Out 3 ชุดนะครับแต่ว่าแนวเสียงของ JVC กับ Pioneer เนี่ยผมมองว่าต่างกันค่อนข้างชัดเจน JVC จะได้ความหนาความอิ่มของเสียงร้อง แหลมจะไม่สดไม่พุ่งเท่า ซึ่งบางคนก็ชอบ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันทึบไปหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ